กลับมากันต่อนะคะ <coughs> ช่วงนี้สนับสนุนโดย NK นะคะ
ขมิ้นชันตรา BG
แม่ test สมองหนู
แม่ เทสอีกแล้วเททุกวัน
แม่ต้อง test เพราะว่าหนูว่าตอนเช้าๆเนี่ยดูนอนแล้วดูสลึมสลือ
โอ้โห มันจะมาสลืมสลืออะไร
ดูสลึมสลือแม่เลยต้องเฮ้ย มัน NK หรือว่ามันเป็น
ไหนทำได้เฮ้ยใหม่ดิเฮ้ย
BG
เฮ้ย
เฮ้ย นั่นแหละแม่อยากจะ test หนูไง
แต่อันนี้เป็นขมิ้นชันตรา BG
เพราะว่าหนูเนี่ยกินทั้ง NK กินทั้ง BG ไงแม่หนูต้องรู้ว่าตัวไหนคือตัวไหนไง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น
และ BG ช่วยอะไร
BG เนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บส่วน NK ฮะ
BG
ก็โรคภัยไข้เจ็บไม่ปวดท้อง
แล้ว NK แล้วส่วน NK แล้ว
NK พูดถึงเรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราพูดมาไม่ได้
เออ
มีเคอร์ซิติน
เอาอันนี้ก่อนขมิ้นชันก่อน
นี่ค่ะโคคูมินอยนะคะช่วยในเรื่องของการลดปวดท้องนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะ
ครับ
BG นะคะเป็นขมิ้นคัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านสกัดเอาเปลือกออกแล้วเหลือแต่ขมิ้น 100% ปริมาณการใส่เยอะกว่ากินแล้วเห็นผลเร็วกว่าสั่งซื้อขยะเยอะค่ะ
ครับ ครับก็รีบเลยนะครับใครชอบปวดท้องท้องอืดอาหารเป็นพิษลำไส้อักเสบอะไรต่างๆเนี่ยซื้อเก็บเอาไว้เพราะว่าถ้าไปหาหมอมันแพงคุณแม่เนี่ยเคยเสียไปครึ่งหมื่นเลยนะฮะฉะนั้นถ้ามีเนี่ยกระปุกหนึ่งเนี่ยแค่30แคปซูลราคาแค่290 บาทนะคุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าใครซื้อไปเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายถึงหลักพันนะแต่วันนี้ถ้าใครอยากจะได้โปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะจะจ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเลยเป็นแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้กับขับมิชันตา BG นะครับ0957184624นะครับหรือที่ Line แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับนี่วางด้านหน้าตรงนี้แล้วนะครับเบอร์ด้านล่างนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาในช่วงนี้ครับแฟนๆลุ้นหนักมากสำหรับอ้ำกับไฮโซพกคืนดีกันเถอะนะฮะเขาลุ้นคืนดีกันไหมว่าเปอร์เซ็นต์คืนดีจะมีไหมจ๊ะ
ไม่รู้พูดยากว่ะ
พูดยากหรอ
พูดยาก
โอ้ทิศทาง
พอผู้ชายเทกลางไอจีขนาดนั้นแล้วอะ
นะฮะเอาหลายวันมานี้มันเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังนั่นแหละอย่างที่เรารู้กันไปกับอั้มพัชราภาแล้วก็ไฮโซพกนะครับที่ผู้ชายออกมาประกาศกลางจีว่าเราได้ยุติความสัมพันธ์โน่นนี่นั่นไปแล้วก็มีแฟนคลับนะฮะอ่ะก็ลุ้นนะครับว่าจะยังไง มันจะกลับคืนดีกันได้ไหมจะมาเคลียร์กันต่อกันติดไหมเพราะแฟนคลับบางส่วนก็ยังลุ้นอยากจะให้คุณอ้ำแล้วก็ไฮโซพกเนี่ยนะครับกลับมาเหมือนเดิมโดยนะครับเมื่อไปส่องอินสตาแกรมของไฮโซพกก็พบว่ามักจะลงคลิปผ่าน IG Story ขณะอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ตามที่บอกไว้ว่าขออยู่กับครอบครัวแล้วก็น้องหมาคือเจ้าคินตะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนะครับก็มีคลิปเล่นกับน้องหมาสุดน่ารักเลยขณะอยู่บ้านก็ได้เห็นกันแทบทุกวันลงใน IG Story ครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่านะครับมีคินตะเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้ส่วนภาพหวานกับอดีต
ค่ะ เคนตะของใครของพกหรือของอ้ำของพกใช่ไหม
บ้านเขาสินะของบ้านเขา
ของพกใช่ไหม
นะส่วนภาพหวานกับอดีตคนรักที่ผ่านมาก็ยังคงอยู่ใน IG ครับ
อ๋อน่ารักน่าจะไม่ลบนะ
ไม่ได้ลบได้ซ่อนอะไร
บางคนก็ซ่อนบางคนก็ลบนะลูกแต่เขาก็ยังไม่ลบแสดงว่าเขายังให้เกียรติเราอยู่ เหมือนอีโอมเนี่ยมีผัวนะผัวลบรูปเอา
บล็อก
บล็อกด้วยลบด้วย
บล็อกไปเลย
แล้วบางทีก็เดี๋ยวฉันก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนนะบางทีบล็อกพออีกเดือนนึงกลับมา follow ต่อ
ก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบ
คนบ้า
<laughs> เป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ฉันเคยเจอนะคนลักษณะอย่างเงี้ยฉันไม่คุยเลยนะ
คุยคุยไปเถอะ
ผีเข้าผีออก โอ้ยคุณไม่คุยคนบ้าคนเอาแต่ใจตัวเองคนบ้าอันนี้ไม่เกี่ยวกับใครเกี่ยวกับตัวเรานะคะ
อืม กาบ
ประสาทเพ้อเจ้อ
เฮ้ยนี่ไม่จากคนเขาพูดกันไงว่าไอ้ถ้ากรณีไม่ลบรูปเนี่ยมันยังไงยังมีใจกันหรือเปล่า
ไม่หรอกบางคนเนี่ยเขามีความดูพี่เต๋าบอกเลยว่า5 ปีคนบางคนรักคนแค่ปีเดียวเนี่ยมันใช้เวลาทั้งชีวิตที่จะลืมคนคนนั้นได้
อืม
เรื่องของความรักทุกคนก็ผ่านมาหมดทุกคนก็รู้
อืม
เหมือนโอมเนี่ยมีผัว 10 คนก็ยังเก็บรูปผัวทั้ง10
ทำไม
คนตอนแก้ผ้าตอนมีอะไรอยู่ตลอดเวลา
ฮะอ่ะก่อน
เออ
แกผ้าล่ะ
เออพี่ถึงได้บอกว่าบางคนเนี่ยเขารักกันบางคนเขารักกันปีหนึ่งอ่ะใช้เวลาทั้งชีวิตที่จะลืม
เออ อืม
เรื่องที่คนเรามันรักกัน5 ปี
อือหือ
มึงจะให้เดือน2 เดือน3 เดือน3 อาทิตย์ลืมมันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันไม่มีบนโลกใบนี้ที่มึงจะโอ้ยจะเก่งกล้าสามารถยกเว้นแต่มึงผ่านมาประมาณ56แล้ว100 กว่าแต่มึงลืมได้
อ๋อ 100 กว่าปี
100 กว่า ขา100
คน
กว่าคน
เออ
นั่นน่ะมึงลืมได้เพราะมึงจำไม่ได้ว่าคนไหนบ้าง
เออนับนิ้วนับมือนิ้วมือนิ้วเท้าไม่พอต้องยืมเพื่อนข้างๆและข้างบ้าน
ไม่พอ เหมือนกูอย่างเงี้ยกูก็ลืมไปแล้วใครอ่ะเราเคยมีอะไรกันใครคะมีกันตรงไหนคะ
หุย เออ มีไหมผู้ชายมาทักบอกว่าผมเคยมีอะไรกับพี่พี่จำผมไม่ได้หรอครับ
ดิฉันก็ถามว่าที่ไหนคะ
เออที่ลานนั้นไง
ตอนอายุ ตอนมันไหลลานนะคะ
<laughs>
มันไหลลานมากละค่ะชีวิตเนี่ย บางทีจำไม่ได้นะเราเคยมีอะไรกันที่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้หรอจำได้แล้วอันนี้ของเล็กโอ้ไม่คุยต่อ
เออ อืม เออ
ของเล็กไม่คุย
อืม
เสียเวลาค่ะ
อืม ถ้าของใหญ่
ของใหญ่เราก็จะมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกประทับใจ
เออตาตึง แล้วก็อยากจะใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่
ไม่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 
ทำไม
ฉันเป็นคนที่ใช้ผู้ชายเปลือง
เออ
ฉันเป็นคนผู้ชายเปลืองโอม
คำนี้นะนึกถึงอีกคนหนึ่งที่พูดเลยนะแม่ตีตาง
ใครอ่ะ
แม่ตีตางเขาพูดคำเนี้ย
บางคนน่ะอันนี้พูดตรงๆนะบางคนเนี่ยเขาครั้งสองครั้งเขาก็เบื่อแล้ว
อืม อืม
จริงๆคุณผู้ชมพี่เต๋าไม่รู้ว่าหลายคนเป็นหรือเปล่าแต่บางคนก็มีความรู้สึกว่าถ้ามันไม่ประทับจิตประทับใจจริงๆเนี่ย
อืม
มันก็จะลืมแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าต้องออกค้นหาใหม่
อืม หาดาวดวงใหม่
แต่เดี๋ยวนี้อารมณ์ทางเพศอย่างที่บอกว่ามันลดลงไปเยอะเพราะเราแก่แล้ว
อืม อืม ครับ
อารมณ์ทางเพศมันไม่มี
อืม
มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราอ๋อเหรอไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่าหงี่เหมือนสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนที่เดินมาโอ๊ยอยากได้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 
เออ เดี๋ยวนี้นานๆมาทิ้ง
ไม่มี
อื
เห็นแล้วบางไม่จริงๆเราดูรูปนะอ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอแต่ถามว่ามีอารมณ์ไหมพูดตรงนี้เลยนะตรงหน้าไฟนะไม่มีอารมณ์
ม มี ไม่มีเหรอ
มึง
ทำไม
อายุจะ50แล้วกูเป็นอะไรก็เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้มันไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วอะ
มีไปเถอะ
ไม่มีไม่มี
เขาเรียกเป็นความสุขทางกายและทางใจ
ไม่มีไม่มีกูไม่ใช่มึงหนีโอมนัดเยเย่มารุโกะอ่ะเดือนละ7-8 ครั้ง
โอ้
ต่อคน
เดือนละเจ็ดเดือนละเจ็ดไปครั้ง
บางทีก็แบบว่าไปนอนห้องพี่สาว ที่เป็นกระเทยแล้วก็ไปกินของพี่สาวอีกตอนพี่สาวเข้าไปขี้
ไปกินของพี่สาวคืออะไรวะแม่
ก็มึงเล่าให้กูฟังเอง
กินของพี่สาวอ๋อหมายถึงว่าพี่สาวเข้าห้องน้ำอะ
กระเท ยอ่ะที่มึงไปห้องเขาอ่ะแล้วเขานัดผู้ชายทหารมาเยอ่ะแล้วอีนั่นมันเข้าไปอาบน้ำแล้วมึงก็เยต่อจากพี่สาวมึงอ่ะ
ไม่
มึงเล่าให้กูฟังเองอีโอกูจำเรื่องนี้ได้
ไม่
แล้วก็อีพี่สาวบอกว่าฝังมุก5 เม็ด6 เม็ดอีโอมบอกจริงเหรอไหนเปิดออกมาแล้วอีพี่สาวเข้าห้องน้ำสุดท้ายอีโอมกินชาไข่มุกค่ะ มีร้านนี่แหละอีนี่เลย โอ้ย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอันนี้ไม่จริง
เธอฝังมุกกี่เม็ดเหรอผู้ชายมันก็3 เม็ดฉันไม่เชื่อแล้วก็เปิดของผู้ชายสักพักไข่มุกอยู่ในปากหมดแล้ว
ไม่ทำไม่ได้แต่งเรื่องอะเนี่ย
สาบานนะ
สาบานเลย
สาบานตอนหน้าไฟ
สาบานเลยเอา
ว่ามึงไม่ได้ทำมีพฤติกรรมอย่างนี้เล่าให้กูฟัง
สาบาน
ขอให้มึงเดินออกไปแล้วโดนรถชนตายแล้วโดนหมาตัวผู้ลุมซี่เลยหน้าปากซอย
นี่โดนรถชนตายยังโดนหมาเยอีก
หมาเย่เย่อีก
ตอนขณะตาย
บาย
นี่ต้องเป็นศพอนาถา
แล้วหมาที่เย่เย่คือหมาเย่เนี่ยที่เป็นพิการทั้งหมดเนี่ย หมาพี่เนี่ย
หนุ่งหนิง
พี่หนิงเนี่ยหมาพิการเนี่ยนอนพะงาบพะงาบเลยเย่มึงทุกตัวเนี่ย
โอ้โห เป็นศพที่อนาถ
อุ้ย 3 เม็ดจริงเหรออีนั่นก็บอกขอเข้าห้องน้ำพอขอเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละคุณผู้ชมอีนี่ก็เปรมชาไข่มุกเลย
อะไรอ่ะ
เอาไปกิน
คือ ใครจะไปทำอย่างนั้น
เอาตีหน้า
ว้า ใครจะไป
ทำพิธีมู
แม่เอาจริงๆปะเขาอะนัดกันแล้วโอมจะไปอยู่ในห้องเขาทำไมก่อนประเด็นเนี่ยแค่นี้
มึงเล่าให้กูฟังว่าอีนั่นบอกไม่ให้มึงกลับให้มึงนอนอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเขามีอะไรกันเสร็จแล้วเดี๋ยวมึงค่อยกลับแต่ทีนี้ด้วยความที่มึงคันและอีนั่นบอกว่าฝังมุกมึงก็เลยขอดูอีนั่นก็เลยเปิดทางว่าเข้าห้องน้ำแล้วมึงก็เลยกินต่อ
โอ้ เออ เออ อืม
อีโอมึงเลิกตอแหล
อ่ะมาดูนี่ดีกว่าแล้วคุณผู้ชมนะครับประเด็นข่าวต่อมาต้องเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวหาว่าเราคุยแต่อะไรกันอย่างเงี้ย
เราคุยอย่างนี้คนมันชอบ
<laughs> เนี่ยไปแห่ยินดีกับซาร่าคาซิงกินีครับขึ้นสถานะแต่งงานแล้วนะครับ
ซาร่า
ซาร่าเปิดหน้าก่อนเดี๋ยวก็นึกอีกว่าซาร่าไหนอีกนะฮะ
เขามี ซาร่าค่ะอ๋อน้องซาร่าอ๋อ
เป็นคุณแม่ลูกสองที่สวยสตรองครับสำหรับนางสาวนะไม่ใช่นางสาวสินางแบบสาวเซ็กซี่นะครับซาร่าคาซิงกินีครับที่โสดมาสักพักใหญ่แล้วนะฮะก็ไม่ได้เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกับใครเป็นพิเศษนะครับมีเพียงภาพความอบอุ่นน่ารักน่ารักกับลูกๆทั้งสองคนน้องแม็กเวลแล้วก็น้องเอมิลี่นั่นเองนะจ๊ะ
เออ ค่ะ
แต่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวก็ไม่โสดแล้วนะครับหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าใน Facebook ของซาร่าเองได้ขึ้นสถานะแต่งงานแล้วนะจ๊ะนะครับกับหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์นะครับพร้อมกับแท็กมาที่ Facebook
เออ คนนั้นหรือเปล่าลูกที่เป็นข่าวน่ะ ใช่ คนที่เป็นข่าวที่ฟอเร็กหรือเปล่าลูกซาร่าลูกสาวแม่
ใช่ไหมจำไม่ได้นะ
ชะ หล่อๆนะคนนั้นน่ะหนุ่มสิงคโปร์คนนั้นน่ะที่เป็นแฟนหนูน่ะ
ไม่ นี่ไงดูนะ
เออนี่แหละคนนี้แหละที่ไอ้แก๊งไอ้นี่ไง
ครับงานนี้แฟนๆเข้าไป
ฟอเร็กไง
งานนี้แฟนๆเข้าไปกดไลค์กันเลยคอมเมนต์แสดงความยินดีกับซาร่าอย่างล้นหลามเลยนะครับสำหรับรายละเอียดเรื่องราวความรักครั้งนี้คุณแม่ลูกสองจะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอให้ซาร่าออกมาบอกด้วยตัวเองนะจ๊ะแต่ว่าเราอัปเดตผ่านโซเชียลของซาร่าไปก่อนนะคะ
เออ แสดงความยินดีลูกกับลูกด้วยนะคะเออเพราะว่า เขาก็เป็นแฟนกับน้องคนนี้แหละเพราะชายคนนี้เขาหนีออกจากนอกประเทศไปแล้วถ้าเกิดจำผิดต้องแม่ขออภัยนะลูกนะ
อืม อืม
น้องคนนั้นนะที่เป็นหนุ่มสิงคโปร์หน้าตาหล่อมากๆอ่ะที่มีสักที่ขาน่ะ
อืม อืม
อ๋อแล้วน้องซาร่าเขาก็ไปแต่งงานกับเขาเอาโอเคเอาที่ลูกสบายใจนะลูกนะเออ
อืม ครับตั้งสถานะแต่งงานใน Facebook
โอเคลูกนะคะดีใจด้วยค่ะเอานี่ไงดาเรียวยังนี่ไงดาเรียวใช่ไหม
อืม เอ่อ
ใช่คนเดียวกัน
ครับ
เออนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องซาร่าด้วยนะลูกนะ
อืม
ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะลูกนะแล้วก็ น้องแม็กวิวหน้าตาน่ารักนะลูกนะเออนะคะลูก
ครับ
ค่ะ
ค่ะจบ
อยากสวยเหมือนซาร่า
เรียบร้อย ทำไมอ่ะ
เป็นมาดามไง
จะเป็นมาดามเลยเนาะ
วันนั้นไปฟิลิปปินส์แล้วไปเจอน้องคนหนึ่งเป็นผู้หญิงไทยชื่อน้องจอยได้แฟนเป็นสิงคโปร์แฟนแล้วหล่อหล่อชื่อน้องเควินพูดไทยชัดแจ๋วเลย
อืม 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 ครับ
พูดไทยชัดเลยอ่ะแต่ว่าเป็นคนสิงคโปร์นะคะเกิดสิงคโปร์แต่ว่าได้แฟนเป็นคนไทย
อืม
กูก็ดูว่าอีเควินนี่โอ้หน้าตามันน่ารักมันสีขาวน่ารักพูดเก่งรู้ทางเป็นคนฉลาดด้วย
อืม อืม
แล้วก็คุยไปคุยมาไอ้น้องจอยบอกพี่เต๋านี่เขาชอบพระมากเลยโดยเฉพาะพระอะไรที่เป็นยักษ์อ่ะ ท้าวเวสสุวรรณแขวนเต็มคอเลย
ท้าวเวสสุวรรณเราเป็นพระโอ้
<laughs> สิงคโปร์
เออ
หนุ่มสิงคโปร์นะแขวนพระไทยเต็มคอเลยอ่ะ
เออ
เออเจอที่ฟิลิปปินส์นะคะหล่อแล้วลูกสาวชื่อโซบีเป็นกระเทยอยู่ช่องอมรินทร์ทีวี
อืม อ่า
โทรหาแฟนสิงคโปร์ให้เราหน่อยสิฉันอยากเป็นมาดามเหมือนเธอว่ะเออ
เออ เออ ได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาเอาผู้หญิงแท
อืม อื้
โซบีเป็นกระเทย
ม แล้วต้องไปประเทศไหนดีแนะนำลูกสาวสิ
ฮะ
แนะนำลูกสาว
ช่วงนี้สิงคโปร์เขาก็ไม่ให้กระเทยเข้านะเพราะว่ากระเทยบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปทำธุรกิจก็เยอะ
อืม อืม
เข้าไปค้าขายก็เยอะ โอ้ไปไม่ได้
ทำไม
เพื่อนกูโดนมาหลายตัวแล้วสิงคโปร์
ไปได้เอาไปได
ไม่ได้้
เราไปปกติ
โยมไปไม่ได้เขามองเสร็จปั๊บเขาเข้าห้องมืดเลย
เข้าไปตรวจอาวุธ
เขาบอกมาขายกี่รอบแล้ว
เราก็บอกว่า
40 รอบแล้ว
สี่
อ๋อ
ไข่ไปตั้ง40 รอบ
แต่แม่ไม่เคยโดนนะแม่ไม่เคยโดนกักตัวนะไปที่ไหนแม่ก็ไม่เคยโดนกักตัว
นี่ก็ไปก็ไม่เคยโดน
แม่ไม่เคยโดนเพราะแม่บอกว่าแม่เป็น reporter พอบอกเป็น reporter มารีบปั๊มไม่เลยเบอร์
อืม เออ
นะคะ แต่เพื่อนแม่หลายคนโดนนะคะเพื่อนแม่หลายคนโดน
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็เพื่อนแม่ก็บอกว่า I want water
อืม
<laughs> I have water
บอกว่า
I
ฉันต้องการแบบฉันหิวน้ำมากฉันเลยก็ต้องการแล้วคุณพูดกับเขาว่าไง
ฉันหิวน้ำ
I have water
I have water <laughs> สงสารเขามึง
ไม่ได้ว่า
ภาษาอังกฤษมันไม่ได้เป็นทุกคน กูเข้าใจเขานะ แต่ปล่อยโป๊ะกลางรายการไก่พาสิทธิ์เลยอะแล้วไก่พาสิทธิ์เขาเป็นสจวตเก่า
แล้วพี่ไก่ก็ จริงไง ก็จริงไง
ไก่พาสิทธิ์ก็เป็นสจวตเก่าไง
แล้วคุณไปพูดกับแอร์ว่าไงเขาพูดว่า
แล้วอีไก่ก็ย้ำอีกเนาะจะไปย้ำเขาอีกอ่ะ สงสารน้องมันอ่ะ คนเราไก่ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้เก่งเหมือนไก่ บางคนเนี่ยเขารู้แค่ศัพท์แบบว่าพื้นฐานเล็กๆน้อยๆ10% 5% 3%
ก็แต่อีกคนนั้นมันตอบไอ้นี่เกินนะ
แต่ถ้าเกิด I have water เนี่ยมันต้องอะไรนะ
เออ
I want something เหรอ I want some water เหรอ
อะไรนะ ได้ก็เป็นอย่างนั้นแหละคือฉันต้องการเออก็
อ๋อต้องมี some นะ ฉันต้องการน้ำ
เออก็มี want
I want some water
want ก็ได้อะ need ก็ได้อะไรก็ได้ให้เขาว่าเออฉันต้องการไหมเออหรือว่าถ้าจะบอกว่า
I hung ถ้ากระหายภาษาอังกฤษพูดไงนะ
โอ้
hungry hungry แปลว่าหิว
หิวมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าบอกว่า
อ้าว
บอกว่า I have นะคือว่าฉันมีแต่ถ้าสมมติว่า you have water คือว่าคุณมีน้ำไหมอ่ะอย่างนี้ได้
แต่ถ้ามันบอกว่ามันมีเต็มกระบอกเลยนะ
ไม่รู้ แหมภาษาอังกฤษมันก็ลื่นไหลได้คุณผู้ชมมันก็คุยแบบลื่นไหลไปได
อ๋อเหรอคะ อื้ ม
อืม
อีนี่รับแขกต่างชาติบ่อยไงคะปากีไงคะคุยกับแขกปากี
ภาษาอังกฤษลื่นไหลได้คุณคุยไปเถอะมันก็รู้เรื่องเองแหละ
เออ ถูกต้อง ใช่นะคะ
แต่แค่นั้นมันออกรายการไงมันเลยเป็นกระแส
กูสงสารน้องเขาอะเพราะว่าคุณผู้ชมต้องเข้าใจบางคนเขาใช้ชีวิตในเมืองไทยเราใช้ภาษาไทยเป็นภาษาพ่อภาษาแม่เราไม่คิดว่าจะไปต่างประเทศ
จริง เออ อืม อืม
วันหนึ่งมาโป๊ะแตกโดนจับเข้าห้องดำอย่างเงี้ย
อืม
มันก็พูดอะไรไม่ออกอ่ะมันก็ต้องพูดได้แค่นี้
อืม
นะคะอย่าไปว่าเขาเลยกูก็สงสารเขานะแล้วไก่ก็ยังไปย้ำอีกคุณพูดว่าไงนะ
อืมอืม อืม แต่ถามว่าแม่ดูคลิปตอนนั้นแม่ขำไหม
ไม่ขำ
ไม่จริง
กูสงสารเขา
ไม่จริง
บอกไก่มึงไปขยี้ทำไม สงสารเขา
เออ
ฉันสงสารเขานะกลับกลายเป็นว่าเป็นคลิปที่เป็นประวัติศาสตร์
เป็นคลิปไวรัลไปเลยเป็นคลิปไวรัลไปเลย
เป็นไวรัลนะคะ
อืม I have water
อ่ะ นะคะ
แต่
Do you have water คุณมีน้ำไหม
เออ เออ
หรือว่าคุณชอริวเฮียงออกไปแล้ว
อุ้ย แต่ตอนนี้ I have BG
นะคะ BG ค่ะนะคะ
ช่วยอะไร
นะคะอ่ะ BG นะครับจุกเสียดแน่นเฟ้อนะครับปวดท้องกิน BG ค่ะ
ครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในช่องท้องคุณผู้ชมทุกเรื่องเลยนะ เพราะว่าขมิ้นชันนี้เข้มข้นถึง 400 มิลลิกรัมนะครับ มีสารสำคัญอย่างเคอร์คูมินอยด์ครับ จะลดลงการอักเสบฆ่าเชื้ออะไรต่างๆในกระเพาะในลำไส้ในช่องท้องของเราหมดเลย วันนี้ขมิ้นชันตรา BG มาพร้อมโปรโมชั่น 1 กระปุก 30 แคปซูลด้วยกันครับ กระปุกละ 290 บาท แต่วันนี้ซื้อเยอะจ่ายน้อย โปรสบายกระเป๋าซื้อ 5 กระปุก ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับ สนใจโทรเลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดี สแกน QR code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับขมิ้นชันตราเบเจ
เบเจเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมที่งานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ